สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคน และก็วันนี้เรามาอยู่ในรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ในวันนี้นะคะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ในเอาชีวิตรอดผสมกับ MMO แล้วก็มีของ 3D ต่างๆ นั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ Midnight นั่นเองนะคะโอเคก็เริ่มจากสิ่งแรกกันก่อนเลยนะคะทุกคนก็คือคำสั่งเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ข้างหลังเราตอนที่เราแบบว่าทำการ teleport เข้ามาในเมืองตอนแรกเลยนะคะก็จะมีคำสั่งเบื้องต้นที่เราควรจะรู้ต่างๆ อย่างเช่น set home หรือว่าทับ shop ทับ job ต่างๆนั่นเองนะคะ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ก็แนะนำว่าให้มาดูตรงนี้กันนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบว่าเผื่อมีคำสั่งบางอย่างที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะมาดูกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้บุ๋มจะพาทุกคนพาทัวร์ให้ทั่วแบบหน้า spawn กันเลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ยังอยู่ในการปรับปรุงอยู่นะคะ ยังไม่สามารถใช้งานได้ อันนี้น่าจะเป็น NPC เลือกอาชีพนะคะทุกคน เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆกันนิดนึง ฟึบเห็นไหมก็จะมีอาชีพให้เลือก ก็จะมีตั้งแต่ Hunter Farmer Miner นะคะ Enchanter หรือว่าจะเป็น Fisherman อันนี้ก็คือแบบว่าคนตกปลา แล้วก็จะมีอาชีพแบบปรุงยานะคะ Crafter ก็มี Wood Cutter นะคะ แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างเลย ซึ่งตัวเราเองนั้นจะเลือกเป็นอะไรดีนะ ขอดูก่อนนะคะ คนที่ชอบลงถ้ำแบบเราแล้วก็ตัดไม้นั้น เอาเป็น miner แล้วกันนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ ตอนที่เราเลือกอาชีพเนี่ย ก็จะสังเกตว่ามันจะมีแบบว่ามีคนทำอาชีพนี้เท่าไหร่ด้วยนะคะ นี่เลยก็จะแบบมีจำนวนจำกัดด้วยนะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้คนจะ on อยู่ประจำเนี่ยประมาณ 14-20 คนนะคะ แล้วแต่ช่วงเวลาเนาะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น shop เซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ตรงนี้เราก็สามารถกดดูได้นะคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ อย่างเช่น ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อของก็สามารถมากดคลิกแล้วก็ดูของได้ทุกคน ซึ่งเมนูเขาทำมาแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นแบบเราเนี่ยควรจะซื้ออะไรไปดีนะตอนนี้เราอยากได้เป็นอะไรดี ขอเป็น lantern แล้วกันนะคะ ราคาซื้อเนี่ยอยู่ที่ 35 บาท ก็กดจำนวนไปนะคะ อันนี้บุ๋มก็จะกดซื้อไปอ่ะ ก็จะเห็นได้ว่าจำนวนเงินของเราก็จะลดลงนิดนึงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวขอดูเมนู sell บ้างดีกว่า อันนี้ก็คือเราสามารถหาของมาขายได้ถูกต้องไหม ก็จะเป็นแบบ shop เซิร์ฟเวอร์โดยตรงอะไรประมาณนั้น อย่างเช่นแบบอันนี้แครอทก็อยู่ที่ประมาณ4บาท wheat ราคาแพงอยู่นะราคาตั้ง8บาทเนี่ย ถือว่าหาเงินไม่ยากค่ะในเซิร์ฟนี้ Ender Pearl นี่ตั้ง10 บาทเลยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาโอเค เดี๋ยวต่อไปขอวิ่งไปต่อกันก่อนนะคะ ตอนนี้ยังจะไม่ได้แบบโชว์ระบบอย่างอื่นนอกจากการพาทัวร์แบบวิ่งก่อน <laughs> ขอพาวิ่งก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เหมือนจะมีอะไร something นะ ตรงนี้มีแลกแบงค์ Midnight นะคะ โอเค สนใจมากเลยค่ะ ขอดูหน่อย ชึบ อ๋อวิธีการแบบมันแลกเป็นแบงค์ต่างๆใช่ปะเพราะว่าเหมือนว่าบาง quest เนี่ยเขาจะต้องใช้แบงค์ Midnight ในการแลกด้วยนะคะก็เหมือนเป็นการแบบเป็น quest เริ่มต้นสำหรับเราเนาะโอเคก็สามารถหาของพวกนี้มาแลกได้นะคะง่ายสุดก็น่าจะเป็น diamond 3อันหรือไม่ก็ iron ingot นะคะจำนวน 24 อันต่อ1แบงค์นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น quest อุปกรณ์อ่ะคลิกเข้ามาเลย เห็นไหมว่ามันจะได้ใช้แบงค์ Midnight นะคะในการทำ quest เริ่มต้น ก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะในการแบบว่าที่ต้องแลกมานั่นเองโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตรงนี้จะมี quest อุปกรณ์เหมือนกันใช้แบงค์ Midnight เหมือนกันนะคะอันนี้แลกเป็น Aquamarine 2 เหรอใช่ปะ บุ๋มอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันเป็นเครื่องมือที่แบบขุดแบบแรงมากนะคะแล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นอันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนขวานใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเป็นพลั่วนะคะโอ้โหมีหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวขอไปดูต่อแล้วกันนะคะตอนนี้ตรงนี้มีอะไรเนี่ยอ๋อผู้เล่นที่อดหลับอดนอนเยอะที่สุดหรือว่าคนที่ออนไลน์เยอะที่สุดนั่นเองนะคะก็จะมีตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปกันต่อต่อไปส่วนที่สำคัญมากๆนะคะทุกคนก็คือตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นการเลือกคลาสของเรานั่นเองนะเราสามารถกดคลิกที่ตัวละครแล้วก็เลือกคลาสของเราได้เลยซึ่งมันก็มีหลายอันมากๆอย่างเช่นแบบนักธนูหรือว่าจะเป็นแบบพวกใช้เวทมนต์นะคะหรือว่าจะเป็นพวก healer เป็นอัศวินนะคะหรือว่าจะเป็น assassin นั่นเองซึ่งบุ๋มก็จะขอเลือกเป็น นักธนูแล้วกันนะคะเลือกคลาสมาเรียบร้อยโอเค แล้วต่อไปอีกอันนึงก็คือเราสามารถทับ QC ได้นะคะซึ่ง QC เนี่ยมันก็จะดู quest ของเราได้นะคะอย่างเช่น quest แรกตอนนี้บุ๋มก็ไม่ได้มี quest ที่แบบกำลังใช้งานอยู่นะแต่เราสามารถกดดูได้อีกนะคะนี่ก็จะเป็น ranking ก็คืออันดับ quest ต่อไปก็จะเป็นหมวดหมู่ของ quest นะคะเราสามารถมาเลือกทำได้ก็อย่างเช่น quest ฟาร์มนะคะทุกคนหรือว่าจะเป็น quest แบบพวก combat ก็คือเป็น quest ต่อสู้ quest สร้าง quest แบบขุดเหมืองต่างๆก็คือมีหมดเลยนะตอนนี้เดี๋ยวขอเลือกเป็น quest ขุดเหมืองสักอย่างไปก่อนเขาบอกว่าคลิกขวาเพื่อ start quest อ่ะคลิกอ่ะตอนนี้บุ๋มเลือก quest อันนี้มาเรียบร้อยต่อไปก็ quest ถ่านหินด้วยเอา quest ที่มันง่ายๆก่อนค่ะตอนนี้ทรายก็ไม่น่าจะยาก confirm โอเคก็สามารถกดรับ quest ไปได้หมดเลยนะคะจากนั้นก็กด QC ค่ะปุ๊บมันก็จะขึ้น quest ตรงนี้มาให้เราเรียบร้อยนะคะนี่เป็นไงง่ายมากพอเราทำ quest สำเร็จแล้วนะคะมันก็จะมีรางวัลให้อย่างเช่นบุ๋มขุดทรายจำนวน250บล็อกเนี่ยเราจะได้เป็นเงิน 1,500 แล้วก็จะได้ EXP 250 กับ Quest Point อีก 10 มันเองนะคะก็จะมีตามนี้เลยก็คือแบบเป็นระบบทำ quest ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดูกันต่อใช่ไหมคาตานะไฟโอ้โห คือนอกจาก quest ที่เราสามารถดูได้เมื่อกี้แล้วนะคะ ก็คือการหาของต่างๆ เพื่อมาแลก quest พวกนี้นั่นเองนะ ก็ถือว่ามีหลายอย่างให้ทำมากๆเลยค่ะในเซิร์ฟนี้ อันนี้ก็จะเป็นคนที่ขยันใช่ไหมหมายถึงคนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟปะเนี่ย โห เงินก็มีตั้ง180,000ซึ่งบุ๋มมีแค่ 65 บาทเองตอนนี้ นี่ไงคะทุกคนจะเป็นเกี่ยวกับ skill นี่จะเป็น skill ทั้งหมดของ SwiftieCraftmer นะคะ เราต้องทำแบบว่าให้ skill ของเรามัน up เดินหน้าไปได้ เดี๋ยวบุ๋มขอลองเลือกสักอันหนึ่งอย่างเช่นเอา mining มา เราต้องไปทำการขุดเหมืองทำนั่นทำนี่ให้ skill ของเรามันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการ up skill มันคือตรงไหนนะอ๋อ มันจะปลดล็อกตาม EXP ของเรานะคะ อย่างเช่น บุ๋มมี EXP ตอนนี้ 100 บุ๋มก็สามารถมากดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันปลดล็อกได้ น่าจะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้มีอะไร โอ้โลพุก้า โอ้โห ก็จะเป็น quest ทั่วๆไปค่ะ มีเกาะเห็ด แล้วก็ตรงนี้มีเบ็ดตกปลา โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ มีเยอะมากๆ ตรงนี้มีปีกปีศาจด้วย ว้าว แล้วก็ฝั่งนี้อ่ะวิ่งแบบสลับไปสลับมาแหละคาถาไผ่งั้นเหรอเฮ้ย ชื่อมันดูเจ๋งดีแฮะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีพวก repair shop ก็คือเราจะสามารถซ่อม item ของเราได้เองนะคะ ก็จะมีซ่อมของในมือ แล้วก็จะมีซ่อมของทั้งตัวนะคะ ตอนนี้ของในมือบุ๋มมันไม่มีอะไรที่แบบน่าซ่อมเลยนะ ไม่ซ่อมแล้วกันเอาไว้ก่อน มาเราไปกันต่อยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นดาบหัวใจนะคะ นี่ก็คือวิธีการมาแลกเงินหรอก็ตามนี่เลยนะ คือแบบตามทางก็จะมีอีกหลายอย่างให้เราทำนะคะ มีทั้งธนู มีทั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆ พอเราวิ่งมาสักพักนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่สำหรับ warp เราก็สามารถกดคลิกไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเมนู warp มาแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งเราก็สามารถ warp ไปยังโลกธรรมดา หรือว่าจะไปฟาร์ม dungeon ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีโลก Nether ด้วย โลก The End ก็มีนะคะ สามารถ warp ไปได้หมดเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวค่อยมา warp กันขอไปต่อก่อน ตรงนี้ก็จะมีชุดเกราะฟักทอง โอ้โห ไม่ธรรมดามีอีกเยอะเลยนะคะ เป็นเซิร์ฟที่แบบบุ๋มคิดว่าใครที่ชอบเล่นแนวแบบนี้น่าจะไม่เบื่อแน่นอนนะ Start Up Server เมนู Up Level อ่ะเงื่อนไขที่ต้องการก็คือต้องฆ่า monster หรือว่าสัตว์นะคะ 50 แล้วก็ชั่วโมงออนไลน์อีก 5 ชั่วโมง เราจะได้เป็นจำนวนเงิน 3,000 ค่ะ แล้วก็จะได้ Protect ด้วย ซึ่งอันดับสูงสุดอยู่ที่เลเวล 10 นะคะ ก็จะได้เป็น Protect 40คูณ40 แล้วก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า 1 ตัวนะคะไม่ธรรมดา โอเค แล้วฝั่งนี้จะเป็น quest ฟาร์ม quest อะไร อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวนะ น้องคือแฟชั่นนะคะ ว้าว น้องน่ารักมากเลย ดูสิทุกคน มีตัว Among Us เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีพวกคาถาต่างๆด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปต่อ ตอนนี้จะพาดูให้ทั่วแบบทั่วจริงๆนะคะ <laughs> เอาแบบทุกซอกทุกมุมให้ได้เลยอะลงมาตรงนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น quest ของแต่ละคลาสนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเลือกนักธนูมานะคะ อันนี้ก็จะสามารถแบบว่ามาทำ quest อันนี้ได้ ก็จะได้แบบธนูแบบ Archer บวก max นั่นเหรอ มันจะได้เป็นธนู rainbow อันนี้ใช่ไหมพลังโจมตี 56 เลยนะ ไม่ธรรมดาทุกคนบอกเลย พอเอ้าเดี๋ยวนะ อันอื่นมันก็พอจะกดได้บ้างอยู่นี่นะมันก็กดได้นะ แต่เอาจริงๆบุ๋มว่าเราเลือกแบบที่มันตรงสายของเราน่าจะดีที่สุดนะ พอทำอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยค่อยย้ายไปทำอันอื่น ต่อไปก็จะเป็นสมุด up item class นะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อมันอย่างนี้นี่เองมันต้องเอาสมุดมาแลกด้วยนี่คะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ แล้วก็ตรงนี้จะมี rank server นี่ค่ะก็จะเป็นคำสั่งยศต่างๆ สามารถกดแล้วก็ดูได้ ซึ่งตอนนี้บุ๋มอยู่ rank Gold เลยนะคะ ก็เป็น rank น่าจะรองจาก Diamond นะคะอันนี้แอดมินเขาให้มานะ <laughs> คือแบบมันก็มีคำสั่งบางอย่างที่พอจะใช้ได้เยอะอยู่ อย่างเช่น เลือกสีแชทอันนี้ชอบมาก ส่วนอย่างอื่นมันมองไม่เห็นนะทุกคน โอ้โห เลือกได้ 5 อาชีพเลยเหรอ ขอดูมาอีกที นี่ไง เราสามารถเลือกอาชีพได้ 5 แล้วก็มีช่องเก็บของ 5 นะคะ ที่ set home 10 ที่วาง protect ได้ 30 ก้อน โอ้โห ไม่ธรรมดา มา เราไปกันต่อ ตรงนี้มีอะไรคะเนี่ย ตรงนี้จะมีไอเทมเติมเงินพิเศษนะคะ อ๋อ นี่ไงล่ะ อันนี้ 30 point point egg นะคะ ชิ้นละ 10 point อ๋อ ก็จะได้ประมาณ 300 บาทหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะได้เป็น Easter Candy มา ซึ่งเราก็สามารถมาแลกของพวกนี้ได้นะคะ แล้วข้างบนนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่าขึ้นได้เฉยเลย ตรงนี้มีไอเทมเติมเงิน กดเข้ามา ก็จะมีไอเทมมากมายให้เราแบบว่า <laughs> มันสามารถแลกได้ตรงนี้เลยโห อุปกรณ์เติมเงิน อันนี้เป็น extra pickaxe นะคะโห แล้วก็แลกเปลี่ยน status ดาบเก่า ประมาณนี้ หมดแล้วยังอ่ะ น่าจะหมดแล้วเนาะ ซึ่งเซตที่บุ๋มได้มานี้นะคะ ก็แอดมินเขาให้มา ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ในเซตไหน อาจจะเป็นเซตเติมหนึ่งในนั้นก็ได้นะคะ ดูสิ มันน่ารักมากเลยค่ะทุกคนโอ้ดูการแต่งตัวของเราซะก่อน มีหมวกหูแมว มีกระเป๋าแมว แล้วก็จะมีแบบพวกธนู พวกของใช้เป็นแมวทั้งหลายนะคะ แบบนี้เรา warp ไปเล่นกับ monster หน่อยดีกว่าเดี๋ยวนะ พูดแล้วบุ๋มก็ขอรับ quest monster ไปหน่อยแล้วกันนะ ซอมบี้อะเลือกซอมบี้ รู้สึกว่าต้องเจอซอมบี้แน่นอน โอเค ไว้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเข้าประตู warp กันเลยดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูกันทีละโลกเลยนะคะ ว่าแต่ละโลกเนี่ยมันเป็นยังไง ไปดูกันที่โลกฟาร์ม dungeon กันเลยดีกว่า มาของบุ๋มโหดขนาดนี้ต้องสู้ได้แล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเลเวล1ถึงเลเวล5ใช่ไหมคะ ดูซิว่า monster level นี้จะโหดแค่ไหนโอ้เป็นพวก slime ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าไอเทมของเรานั้นมันแรงเกินต้านนี่คะเฮ้ไปก่อนไปก่อนโหหวัดดีไอ้เจ้าหมูโอ้ยเจ้าหมูนี่แรงอยู่ทุกคน แต่ดาบเราก็ถือว่าแรงอยู่เด้อโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเจ้าบ๊อบต่อไปเป็นเลเวล5ถึงเลเวล10เอ้ย piglin piglin ต่อไปเลเวล25 20ถึง25แล้วนะ มันต้องมีแต่ตัวโหดๆขึ้นมาแล้วนะ โอ้ยซอมบี้แต่ละตัวค่ะตายยากมากทุกคนเดี๋ยวก่อนให้ยิงให้ยิงโอ้โห ต้องกำจัดพวกเสี้ยนหนามซะก่อน เฮ้ยนี่ไง เห็นไหมมันก็จะขึ้นอยู่นะคะซึ่งเอาจริงๆถ้าหากเราจะทำ quest เนี่ยไปฆ่าในโหมดธรรมดาน่าจะดีกว่า MMO นะ MMO เหมือนจะไม่ไหวเลย โอ้ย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 คน ตุยเย่ไปซะ <laughs> ห้าวไงเราอ่ะโอ้โหฝูงซอมบี้ซะขนาดนั้นใครจะไปรอดใช่ไหมเดี๋ยวเราไปทำการ ไป warp กันต่อมันก็ Nether ก็น่าจะเป็น Nether ทั่วไปนะก็น่าจะมีคนมาก่อนเราอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะพามาวิ่งดูสักนิดสักหน่อยโอ้เดี๋ยวตกตายโอ้โหเดี๋ยวรอบนี้ไปกันที่โลกเอาชีวิตรอดแล้วกันนะคะได้เวลาของการหาพื้นที่สำหรับทำบ้านของเรากันแล้ว ซึ่งแถวนี้ไม่น่าจะค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ เดี๋ยวขอไปก่อนนะคะตอนนี้ขอวิ่งก่อนนะบริเวณทำบ้านของเราก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาทำบ้านกันนะคะขอเวลาสักครู่ นี่ค่ะทุกคนบ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นบ้านที่มีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเป็นบ้าน modern ที่แบบ สองชั้นนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเอาไว้แบบว่าทำคอกต่างๆได้ด้วยก็จะประมาณนี้สำหรับบ้านของบุ๋มภายในเซิร์ฟนะคะก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าข้างในเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับห้องเก็บของพอเดินขึ้นไปก็จะเป็นห้องนอนซึ่งยังไม่ได้ใส่เตียงนะคะเนื่องจากเรายังไม่มีเตียงก็เลยยังไม่ได้ใส่ตรงนี้ไปนะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเรากลับไปหน้า spawn กันดีกว่าตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้า spawn กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวพามาดูโปรโมชั่นกันก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะนี่เลยโปรโมชั่นเติมเงินสะสมในช่วงนี้นะคะหมดเขตวันที่10กรกฎาคม2565ก็คือจะเป็นสะสมครบ300นะคะก็จะได้เป็นแฟชั่นแบบนี้มาแล้วก็จะได้เป็นพวกอาวุธต่างๆนี่ค่ะทุกคนก็ดูกันเอาไว้ได้เลยนะของแต่ละอย่างนี่คือไม่ธรรมดาแน่ๆโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอย่าลืมเข้ามาลองเล่นกันด้วยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Midnight Server บ๊ายบายวู้ฮู้